คนละเป็ก EP นี้นะครับพี่เป๊กขอพาทุกคนไปตามรอยตำนานจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของวรรณกรรมสุดคลาสสิกอย่างขุนช้างขุนแผนกับจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมแขกรับเชิญของคนละเป็กในวันนี้นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นถึงระดับพระเอกพันล้าน และก็มีดีกรีความหล่อระดับตัวท็อปของประเทศ ที่ทำให้คนเกือบทั้งประเทศตกหลุมรักกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมาริโอ้ เมาเร่อแวมไพร์แห่งวงการบันเทิงครับที่จะมาเปิดเผยมุมมองใหม่ๆที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งความเฮฮาความน่ารักกับเพื่อนรักสุดฮาสุดซี้อย่างแจ็คแฟนฉันแถมมาเจอพี่เป๊กสัญชัยพร้อมกัน2คนแบบนี้ซะด้วยก็บันเทิงแล้วสิครับงานนี้
ถ้าดังคุยกันรู้เรื่องไหม
กูต้องไหว้มึงไหม
อ่ะสมมติพี่เจอผมตอน100 ล้าน
สวัสดีครับพี่แจ็ค
เออบายดีเป๊ก
ไอ้สัตว์ เอ๊ะทำไมนั่งห่างกันวันนี้ฮะ
พอใครนั่งใกล้พี่เป๊กเนี่ยจะโดนเบิร์ดกะโหลก
คุณไม่บอกผมก่อนนะ
แจ็คไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่กับโอรู้จักกันนานแล้วนะ
แล้วตอนนั้นเองไปเจอเอ้ยแล้วตอนนั้นพี่ไป
ขอโอที่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องเข้ามาให้ได้ผมก็บอกเดี๋ยวค่อยคุยกันได้แจ็คอะไรเงี้ยเล่นนะเพื่อนเล่นนะเพื่อน
กราบเลยอะกราบเลย
แทบจะลงไปกราบผมเลย
จริงเหรอ
โอ้โหเชิดเลยเป็นวันเดียวเลยที่แจ็คทำอย่างนี้กับผม
แล้ววันหนึ่งหนังมันดังเนี่ยเดี๋ยวโอมันมาไหว้เรากลับเอง
อ๋อ มึงตั้งโจทย์อย่างนี้เลย
มีหมูเด้งด้วยหมูเด้งที่เป็นแบบที่เขียว
เป็น หมูสับใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ตอนไปถ่ายเราก็กลัวว่าน้องจะเป็นไรเพราะถ้าน้องตายมาเนี่ยเราบินหนีต่างประเทศเลยเพราะเรา
สมบัติชาติ
สมบัติชาติ
ไอ้สัตว์
ฝนแม่งตกทุกคิวยกเว้นในสตู
เชิญธงให้ฝนมาแล้วนะฮะแต่โอ้โหพายุเข้าหลังจากเชิญปุ๊บพายุลงปุ๊บ
อย่างคุณเป๊กเนี่ยถ้าหนังผมดังปุ๊บเนี่ยผมปั้นคุณเป๊กได้เลย คุณก็จะไม่เคยเห็นคุณเป๊กในอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป๊กสัญชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้องอยู่นี่พาสปอร์ตกระเป๋า
ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
อ๋อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะครับ เพราะใช้บริการเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขับรถจากกรุงเทพมหานครนะครับออกมาเกือบ2 ชั่วโมงเราก็จะมาถึงที่จังหวัดสุพรรณบุรีดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมของภาคกลางทั้งเรื่องราวของดนตรีลูกทุ่งตำนานพื้นบ้านขุนช้างขุนแผนรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวสวยๆชิคๆที่ซ่อนตัวอยู่ในทุกมุมเมืองแบบที่สามารถเที่ยวได้ทั้งสายประวัติศาสตร์สายวัฒนธรรมหรือว่าจะเป็นสายคาเฟ่ก็มีให้ครบครับเหมือนกับสถานที่แรกของเราในวันนี้นะครับที่พี่เป๊กพามากับสุดยอดแลนด์มาร์คใจกลางเมืองสุพรรณบุรีนั่นก็คือศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีนั่นเองครับที่นี่นะครับนอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสุพรรณบุรีแล้วนะครับที่นี่ยังเรียกว่าเป็นหนึ่งในศาลหลักเมืองที่มีความสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยตัวศาลสร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบจีนที่ผสมผสานความเป็นไทยได้อย่างลงตัวครับภายในประดิษฐานเสาหลักเมืองขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความมั่นคงของบ้านเมืองกับพุทธปฏิมากรรมที่สลักบนแผ่นหินแบบนูนต่ำในพุทธศ ศาสนาลัทธิมหายาน ศิลปะแบบขอม ที่มีพระนามว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์ผู้ทรงเมตตาครับ โดยมีประวัติศาสตร์กว่า 1,300 ถึง 1,400 ปีกันเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่มาแล้วนะครับก็ไม่ควรพลาดที่จะต้องแวะมากราบไหว้ เพื่อเสริมสิริมงคลทั้งทางด้านโชคลาภความร่ำรวย ความสำเร็จ และก็ความสุขครับ ที่นี่นะครับยังเป็นสถานที่สำคัญที่รวบรวมเรื่องราว รูปแบบชีวิตของชนชาวจีน ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชนชาวไทยของเรามาตั้งแต่อดีตอีกด้วยครับ นอกจากบริเวณรอบๆของศาลหลักเมืองนะครับก็ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ เพียงเดินถัดมาจากศาลหลักเมืองออกมาแค่ไม่กี่ก้าวนะครับก็จะได้พบกับความโดดเด่นสะดุดตา ในความสวยงามของอาคารรูปทรงมังกรขนาดยักษ์ที่ภายในเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเรื่องราวประวัติ ความเป็นมาของชาวจีน และก็แลนด์มาร์คสุดอลังการกับหมู่บ้านมังกรสวรรค์ที่จำลองเมืองลี่เจียง เมืองโบราณของจีนอายุนับพันปีที่สวยงามจนได้รับให้เป็นเมืองมรดกโลกแบบครบองค์ประกอบเรียกได้ว่าเดินเข้าไปแล้วนะครับได้บรรยากาศเหมือนเดินอยู่ในดินแดนมังกรเลยทีเดียวครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินสำคัญนะครับที่รวบรวมทั้งวัฒนธรรมความเชื่อ และก็ความงดงามไว้ในที่ที่เดียวมาได้ไม่ว่าจะเป็นสายมูหรือสายถ่ายรูปใครที่มาแล้วนะครับไม่มาแวะเช็คอินที่นี่พี่เป๊กบอกว่าจะพลาดของดีจังหวัดสุพรรณบุรีไปอย่างแน่นอนครับ
ขอร้องเลยนะพี่วันนี้ขอความช่วยเหลือคนละเป็กเลยแจ็คกับไอ้กี้เพิ่งมาถ่ายมึงมาถ่ายรายการกูอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้ขอเป็นเทปพิเศษที่ไม่คิดตังค์ผม
อุ้ย พี่แจ็ค
<laughs> ภาระวงการบันเทิงคือขอมาโปรโมท
มึงจ่ายอย่างอื่นได้ทั้งหมดจ่ายกูไม่ได้
รายการอื่นอะผมไปจ่ายให้แต่ของพี่อะคือใจไว้พี่
โอเค
ใจซื้อใจ
โอเคน้องโอเค
<laughs> ผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวพี่ผมมากับมาริโอ้ เมาเร่อด้วย
วันนี้นะ
ใช่เพราะว่าผมรู้ว่าพี่เป๊กอ่ะไม่ได้เจอโอมานานรู้จักไอโอได้ไงวะเอ้ยรู้จักไอโอได้ไง โทษ
<laughs> จากนานแล้วจากเรื่องรถนี่แหละ
ถ้าดังคุยกันรู้เรื่องไหมสมมติถ้าฟู้ดทักรักหมูเด้งดังขึ้นมาเนี่ย
กูต้องไหว้มึงไหม
สมมติพี่เจอผมตอน100 ล้าน
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ไปดีเป๊ก
ไอ้สัตว์
หยอกครับพี่หยอกครับ ยังไม่ดังเล่นแล้วคือจะมาขอพี่เป๊กรายการอื่นเนี่ยไปออกก็ต้องจ่ายตังค์แต่ของพี่เป๊กขอแล้วกันก่อนไปออกก็ลองท้องหน่อย
ทำไมมึงไม่ขอโจบ้างอะมาม่าเนี่ย
พี่โจก็ขอพี่โจแกก็น่ารักขอมาลง CG ไง
อ๋อ
โจ <laughs> พี่โจก็โยนไปนะพี่โจมันไม่ไปมาเฟียวะ <laughs> ขอลองท้องด้วยเพราะว่ารู้ว่ามุมครัวของพี่แม่งโคตร work ลง TikTok แบบว่าทำเมนูต่างๆใช่ไหมล่ะของมันมีมาเฟียอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เห็นในช่องไงใช่ไหมพี่ทำมาเฟียแต่พี่กินมาม่าฮะ
ไอ้สัส
<laughs>
มาเฟียกับมาม่าคู่กันอะไรก็ได้
เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
มาเฟียก็ได้มาม่าก็ได้
พี่เอามาดามฟินเหยาะหน่อยนะอร่อย
โอ้โห ไอ้แจ็คนี่เขาทำมาเพื่อ
พกพา
โดยเฉพาะ
15 ml พี่ผมลองตัว Men Collection ก็คือสำหรับผู้ชายปกติเราจะเห็นเป็นขวดใหญ่ๆใช่ไหมพี่แต่อันนี้เราแบบพกพาพี่เป๊กดูนะหมุนอย่างนี้
กูรู้ นี่รู้
ขอโทษที
กูหามาแล้วทีนึง
ตอนแรกก็ไม่รู้ใช่ไหมนี่พี่กระทาปากเลย
ใช่
วันนี้ผมโทรหาพี่ไซมาดามฟินผมอยากให้ฟังโปรมาดามฟินดีๆแบบพกพานะ3ขวด เนี่ยนะผมย้ำนะพี่เป๊ก
ฮะ
ราคาไม่เคยมีที่ไหนเฉพาะแฟนรายการคนละเป็กเท่านั้น
จริงเหรอ
จริงปกติเนี่ยนะ3ขวดเนี่ย1,047 บาทตกขวดละ300กว่าบาท
อืม
แต่วันนี้คนละเป็กนะครับฟังให้ดีๆนะครับคุณ add มานะครับ @fin9 นะครับ3ขวดนะครับมาดามฟินแบบพกพา 15 ml นะครับในราคา699 บาทครับนี่699 บาทนะครับผมนี่คุณจะได้เลยนะครับ Men Collection นะครับผมของมาดามฟินนะฮะคุณเนี่ยพกพาไปได้เลยใส่กระเป๋าเอยแล้วก็ไปฉีดได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเอาแบบพกพามาเพราะว่าจริงๆแล้วแบบขวดเนี่ยมันอาจจะใหญ่ไปแล้วก็ใส่กระเป๋าเนี่ยคุณก็ฉีด
โอ้ยมึงมั่วแล้วเนี่ยแจ็คเอ้ยแจ็ค พอแล้วนะมาดามฟินนะครับ
ครับ
นี่ครับ699เฉพาะคนละเป็กเพราะฉะนั้นผู้ชายที่ดูอยู่ต้องซื้อ
ครับ
เดินไปได้กลิ่นจะไปทักเลย
@fin9 นะครับ FIN แล้วก็9ครับผม
นะปากดิ
เอ้ย <laughs> อันนี้น้ำหอมจริงพี่
แจ็ค
ครับลูกพี่เป็นไงบ้างฮะ
บางจากเขามีน้ำแร่ 100% เติม High Premium 1,200 บาท
ครับ
จะได้น้ำแร่ธรรมชาติ 100% Limited Collection เป็นแบบนี้เลย
อ๋อเฉพาะที่บางจากเลยใช่ไหมลูกพี่เฟี้ยวเลยนะพี่นะเพราะเป็นรูปรถเลยนะพี่เนาะ
มัน รถซุปเปอร์คาร์ไหนนะดื่มก็ได้ไปวางสวยๆก็ได้นะ 1,200 บาทหนึ่งกระป๋องขับไปขับมาก็นะสะสมเดี๋ยวก็ครบเอาไปแช่ใน food truck
โอเคอย่างนี้ดีครับพี่
รักหมูเด้งบอกบางจากด้วยนะนี่เหมาะกันเลยสี
เฮ้ยบางจากเกี่ยวกับรถ food truck ไง
บางจากน้ำแร่ 100% เติมน้ำมัน High Premium 1,200 บาท
ครับลูกพี่
อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย High Premium มาแรงเลย
คือพิเศษกว่านั้นเลยพี่ถ้าเติม High Premium ทุกวันจันทร์เนี่ยลดไปเลยนะครับลิตรละ3 บาทครับ
เฉพาะวันจันทร์ลิตรละ3 บาทนะครับลดไปเลยโอ้นี่จริงๆต้องบอกว่ารู้จักกับพี่มานานมากรู้จักก่อนแจ็คอีก
ใช่ ครับพี่โอ้มันยังมาไม่ถึงผมต้องรอดูว่ามันจะถึงกี่โมง
แจ็คมึงกินมาม่ามากเกินไปละมาเฟียบ้าง
มันอร่อยตรงที่ว่า ความแห้ง
ความแห้งที่อะไรก็มันเป็นแบบแห้ง
<laughs>
ซ่าทุกหยด
นี่โซดาสิง
โซดาที่อะไรล่ะ
<laughs>
เอามาผัดสิ วันนี้นะครับเราจะทำบะหมี่มาเฟียกับปลาม้าโอ้โห ปลาม้าสุพรรณบุรี
เอ้ยใส่เบคอนด้วยนะแล้วก็หอยลายด้วย
ครับผมครับผม
แล้วก็เดี๋ยวมาคุยโปรเจกต์เรื่องหนังกันใหม่
เอาเรื่องนี้รอดก่อนไหมครับพี่
<laughs>
ระหว่างนี้ก็ต้องเอาซอสมาเฟียนะใส่ไปกึ่งหนึ่งนี่นะครับ ปลาม้าคลุกซอสมาเฟีย
โอ้โห แบบแห้งพ่อครัวนี่
แจ็คกูยอมวันนี้วันเดียวนะ
<laughs> น่ากินมากพี่โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ปลาสลิดวาง
เฟี้ยว
บะหมี่มาเฟียปลาม้าสุพรรณบุรี
โอ้พี่เป๊กเลี้ยงทีมงานนะครับนี่นะฮะพี่เป๊กขอบคุณครับมีอะไรจะคุยโปรเจกต์กับพี่เป๊กว่ามา <laughs> ขอโทษครับพี่วันเดียววันเดียวเพื่อน้องนะ
โอเคโอเค
วันเดียว
โอเคได้น้อง
ครับลูกพี่ โคตรดีครับอร่อยมากครับพี่มีมาม่าไหมพี่ <laughs> จะได้เข้ากันเพราะเป็นพี่น้องกันไงหยอกหยอก
เอาโอ้มาแล้วเนี่ย
ปกติเนี่ยใครที่จะขึ้นมาชั้น4ที่ห้องหรือบ้านพี่เป๊กได้เนี่ยต้องไว้ใจได้อย่างแจ็คแฟนฉันเนี่ยมาได้แล้ว
เหรอ
ผมมาล่าสุดนี่หงายท้องนะไม่
กูนี่หงายไม่ใช่มึงใช่ไหมพี่หงายอะ
<laughs> พี่หงายท้องไม่มีใครทำอะไรนะล่วงเอง
เอ๊ะทำไมนั่งห่างกันวันนี้ฮะให้โอ้กั้นเหรอ
พอใครนั่งใกล้พี่เป๊กเนี่ยจะโดนเบิร์ดกระโหลกง่าย <laughs> แต่
เอาเหรอฮะ เอาคุณไม่บอกผมก่อนนะ
จริงๆแจ็คไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่กับโอ้รู้จักกันนานแล้วนะ
ครับพี่ สนิทกันกี่ปีแล้วพี่
โอ้โหตั้งแต่เด็กๆครับเหมือนผมไปแถวร้านพี่เป๊กไง
คุณพูดเพราะเป็นพิเศษ
เดินทางไปกินพวกเนื้อครับพี่เป๊กก็เปิดร้านเนื้อด้วยแล้วผมก็กินใกล้ๆอยู่แถวนั้นพอดี
อืม โอ้เขาก็เป็นสายรถเหมือนกัน RPM เจอนี่ RPM
ออกแก๊งรถใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับร้าน RPM พี่เป๊ก
แล้วตอนนั้นเองไปเจอเอ้ยแล้วตอนนั้นพี่ไป <laughs> ตอนนั้นพี่ไปเจอโอ้ได้ไงนะพี่
ก็เรื่องรถนี่แหละพี่ว่าต้องมีสัก 10ไหมโอ้
เรื่องรถใช่ไหมพี่
10ครับรถคันแรกเลยครับพี่
ก็ตั้งแต่ รถเต่าอ่ะเพราะโอ้ซื้อจากเพื่อนสนิทพี่
ใช่ครับ
ซื้อจากเอิงเพื่อนสนิทพี่ปัจจุบันเนี้ย
โอ้เล่นรถเก่า
วันนี้ก็ขับมาครับแต่วันนี้มันไปตายอยู่ตรงห้างข้างๆผมนั่งผู้จัดการมาจริงสตาร์ทไม่ติด
เรียบร้อยเหรอ
มันเหนื่อยไหมวะโอ้จริงๆพี่ก็เป็นคนชอบรถนะเก่าก็แบบไม่ค่อยได้ขับออกไปไหนแต่โอ้ไปตลอดใช่ไหม
แบตมันหมดครับ วันนี้เกือบจะถึงพี่เป๊กแล้ว ขาดไปซอยเดียวตายอยู่ซอยนู้น
อยู่ในหมู่บ้านเหรอ
ยังไม่ถึงหมู่บ้านพี่เลยครับไปแวะซื้อกาแฟมันสตาร์ทไม่ติดเลย
แล้วจอดอยู่นั้นเลย
จอดไว้ตรงนั้นก่อน
เขาต้องปารถวินเทจหมดเวลาไปงานไหนอะไรเงี้ยแต่เขาจะให้ผู้จัดการขับตามมาถ้าดับปุ๊บก็ขึ้นรถ
อ๋อมี
เนี่ยกุญแจอยู่เนี่ยแต่ว่ารถไม่อยู่
ผู้จัดการเลย เนี่ยเห็นไหมล่ะ
โอ้คุณแจ๊คมันคลาสสิกมากเลย
ครับพี่ดอกเดียวครับ
เขาเล่นพวกวินเทจเยอะมาก
แจ๊คกันไม่เล่นเหรอ เล่นแต่ผู้หญิง
ไม่มีพี่มีครอบครัวไม่ยุ่งแล้วพี่
ก็เมื่อก่อนก็เห็น
มีลูกครับพี่
แต่ก่อนมีครับแต่ก่อนมีเล่น
ไม่รู้
<laughs> เล่นบ้างครับพี่ตาม
เฮ้ยนิกกี้บอกว่ายังไปอยู่นะ
ผมว่านิกกี้ยังไปอยู่นี่ล่าสุดเขาไปเกาหลีนะ
ไม่ เนี่ยมึงเปลี่ยนเรื่องเล่นไหม
<laughs> นิกกี้ไปเกาหลีอยู่คุณมาริโอรู้จักพี่เป๊กสัญชัยเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
ปกติก็เจอกับพี่เป๊กก็เหมือนก็ทักทายกันปกติพี่เป๊กก็มาหัวค่ำหน่อย ถ้าไปเย็นๆจะไม่เจอแก
คือโอ้อะไม่ดื่ม
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมายพอพระอาทิตย์ตกโอ้มันก็กลับ
เขาก็จะ
จะสนใจรถอะไรเงี้ยก็พี่เป๊กก็จะพาดูรถใน
ใช่ครับ
RPM อะไรเงี้ย
จริงๆพี่มี Thunderbird อยู่คันหนึ่งนะ
อันนั้นที่โอ้ก็เห็นตั้งแต่เด็กพี่เป๊กพาไปดู
คือมันยังอยู่แล้วมันใช้ไม่ได้แนะนำให้ไปทำที่ไหนได้ไหม
มีครับมีเพื่อนๆก็ทำอยู่
เหรอ
มันต้องดูว่าถ้าตอนนู้นพี่จะไปซ่อมเนี้ยก็อาจจะเลยจากหนังฟู้ดทักรักหมูเด้งเข้าโรงก่อน28 สิงหาคมเนี่ย <laughs> คน
คือมันไม่ให้ดึงไปเรื่องอื่นเลย
ใช่
คือยังไงก็เข้าฟู้ดทรัคอะ
มึงไม่เอาเสื้อให้กูใส่ซะด้วยเลยเหรอวันนี้แม่
ได้ ไม่เป็นไรครับพี่
ก็ตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วไง
ใช
อัน่นั้นมันหลายเดือนแล้วนะตอนนั้นถ่ายเสร็จยัง
ตอนนั้นกำลังถ่ายพี่กำลังเริ่มถ่ายแล้วก็แบบตัดต่อมีถ่ายซ่อมมีอะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยมา
ที่บอกว่าขอโอที่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่ไป
ใช่ป่ะเฮ้ยเล่า
ใช่ครับ
กราบมีรูปกราบเลย
นี้
ผมมาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยคือต้องเข้ามาให้ได้ผมก็บอก เดี๋ยวค่อยคุยกันได้แจ็คอะไรเงี้ยแจ็คก็แบบต้องคุยแล้วเพื่อนอะไรเงี้ยใช่ครับเข้ามาแล้วก็เล่นนะเพื่อนเล่นนะเพื่อนต้อง
วันนั้นเลยเหรอ
กราบเลยอะกราบเลย
เล่นนะกราบแทบจะลงไปกราบผมเลยครับใช่ผมวันนั้นผมรู้สึกแบบโอ้โหเชิดเลยครับรู้สึกโอ้โหยิ่งใหญ่มากวันนั้นเป็นวันเดียวเลยที่แจ็คทำอย่างนี้กับผม
จริงเหรอ เลยต้องยอม
ใช่ เพราะสมัยก่อนผมเล่นหนังเนี่ยผมต้องฟังเขา
ตอนนั้นดังกว่าโอ้
ใช่แต่ก่อนผมเล่นเป็นซีนกินไอติมเนี่ยเขาตบไอติมเข้าปากผมเลย
จริง ตอนนั้นแฟนฉันดังสุด
ตอนนั้นดังสุดก็เลยต้องฟังเขาตอนนี้เขาก็เลยมากราบผมให้ผมเล่น <laughs> เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีก character หนึ่งใช่
ย้อนเลยย้อนเลยเคยเจอโอ้ตั้งแต่ MV พี่ก๊อฟ Fucking Hero ครับ
ผมเป็นตัวประกอบแจ็คเป็นตัว main
นั่น
โบเมนอะ
ก็ไม่ค่อยคุยกับผมยิงๆหน่อยช่วงนั้นยิงมาก
แกมมี่ต้องส่งรถตู้มารับอะมาริโอมาตี 5นะแจ็คแฟนฉันมา9 โมงนะเพราะว่าตื่นไม่ไหวไง
แล้วพอตอนนี้
โอ้โหกราบตีนมาริโอ <laughs> กราบเลยชีวิตโอดีเอาดีเอาครับ
ไม่ได้มึงจ่ายค่าตัวโอ้มันเปล่า
โอ้โห
เป๊ะเลยครับพี่
จ่ายเกินด้วยพี่เป๊ก
จริงเหรอ
จ่ายเกินเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามองในมุมคำว่าเพื่อนเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยเขาก็ทำให้เราเต็มที่โอ้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่น่ารักทั้งผู้จัดการแล้วก็ตัวโอ้เองเนี่ยเราอยากจะให้ในสิ่งที่เราใจเขาก่อนแล้ววันหนึ่งหนังมันดังเนี่ยเดี๋ยวโอ้มันมาไหว้เรากลับเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
แปลก
มึงตั้งโจทย์ไว้อย่าง
ใช่
แปลกนะ
นี้เลย
ใช่
แผนมันอะ
ถ้าหนังได้ตังค์ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยขอบคุณนะกูมีงานต่อแล้วบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ลูบหัวเพื่อน
โอ้เล่นเป็นบทอะไรในเรื่อง
ผมอยู่ในกองถ่ายครับแบบเป็นเด็กกองถ่ายผมเป็นทีมแบบ
มะเหมี่ยว
ทีมเสียงชื่อมะเหมี่ยวครับแล้วก็แจ็คก็เป็นในกองถ่ายเหมือนกันแต่แจ็คเขาจะทำพวกเกี่ยวกับอาหาร
มีลูกด้วยใช่ไหม
ผมมีลูก
มีลูกด้วยคือ
ในเรื่องก็คือแบบเคยมีความสัมพันธ์กับนางเอกคนเนี้ยแต่ว่าเราไม่ชัวร์ว่าใช่ลูกเราหรือเปล่า
ครับ ใช่คือตัวละครจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องฟู้ดทรัครักหมูเด้งเนี่ยมันมาจากปีที่แล้วอะครับเมียผมกำลังจะคลอดผมก็เลยมองว่าเฮ้ยผมอยากทำหนังเกี่ยวกับครอบครัวทั้งพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตั้งโจทย์ตรงนี้มาแล้วก็ให้ทีมเขียนบทแล้วผมก็เล็งเห็นว่ามันมีแต่หนังผีหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากตัดเลี่ยนแบบ
อืม อืม
feel ครอบครัวสนุกสนานอารมณ์ดีน่ารักเอาคนดังๆที่มีชื่อเสียงระดับประเทศหรือระดับโลกเนี่ยมาเล่นในหนังเรื่องฟู้ดทรัครักหมูเด้งมาริโอคุณแจ๊สคุณมัมแล้วก็หมูเด้งแล้วก็รวมถึงเราก็ไป cast นางเอกเกาหลีคุณมิลีเนี่ยที่เล่นเป็นยูริเนี่ยที่นู่นเลย
มึง cast เองเปล่า
cast เองเลยพี่เพราะว่าเราอ่ะต้องทำตาม process มีหลักฐานบินไปจริงแล้วก็ติดหิมะด้วย2 วันต้องนอนที่สนามบินครับ
นี่
ในรอบของ50 ปีที่เกิดพายุเกาหลีนะครับ
พายุเขาไม่เคยเกิดผู้กำกับผมไปพายุลงตุ้ม
โปรเจกต์เรื่องนี้นะแผ่นดินไหวอีก
บินไม่ได้2 วัน
อืม
ฝนแม่งตกทุกคิวยกเว้นในสตู
เชิญธงให้ฝนมาแล้วนะฮะแต่โอ้โหพายุเข้าหลังจากเชิญปึ้งพายุลงตุ้มตุ้มทุกวัน
มีหมูเด้งด้วยหมูเด้งที่เป็นแบบหมูเด้งจริงๆอ่ะที่เขาเขียวอ่ะ
หมูเด้ง ที่เป็นหมูสับใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ อันนั้นใส่มาม่าพี่
หมูเด้งนี่เกี่ยวข้องอะไร
เลยอยากให้ไปดูในหนังเพราะว่ามันมีความพิเศษคือถ้าเราพูดถึงหมูเด้งเนี่ยคน
อ๋อ
search ใน Google เนี่ย เยอะมากเลยนะฮะเป็นสัตว์ไทยที่ดังทั่วโลกเจ้าหน้าที่เขาก็น่ารักมากๆที่เขาเขียวครับทางผอ.หรืออะไรเงี้ยเขาก็อนุญาตให้เราไปถ่ายตอนไปถ่ายเราก็กลัวว่าน้องจะเป็นไรเพราะถ้าน้องตายมาเนี่ยเราบินหนีต่างประเทศเลยเพราะเรา <laughs> สมบัติชาติเลย
สมบัติชาติเลยนะแจ็ค
ไอสัตว์
คือโอริโอเป็นไรก็ไม่เป็นไรไงคือยังไปหาหมอได้
โอริโอ้ยอะไรมาริโอ
<laughs> ถ้าหมูเด้งเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยผมหงายท้องเลยผมแบบโอ้แต่คือทุกอย่างเราปลอดภัย
เกาหลีนี่มาเป็นนางเอกเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเขา
สวยไหมโอ้สวยไหม
สวยครับ
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเขาเรียนที่มสวประสานมิตรแล้วเราก็เคยเห็นคลิปเขาแล้วก็น้องเขาพูดไทยได้
อ้าว พูดแบบว่าไม่ชัดน่ารักน่ารักว่ะ
ใช่มันก็ดูมีความเป็นแบบถ้าเรา เอาดาราไทยเรารู้สึกว่าโอ้ก็เคยเล่นแล้วแหละแต่ถ้าแบบเป็นนางเอกเกาหลีคนเนี้ยมาเล่นเนี่ยมันก็จะมีความเป็นอินเตอร์หรือมันมีความเป็นซีรีส์เกาหลีมาแบบกลิ่นอายที่แบบมันลงตัวอะไรประมาณเนี้ยครับ
มี love scene ไหมโอ้
มีครับ
โอ้โห
ต้องรอดูในหนังว่าแบบ
ต้องไปดูแล้ว
<laughs> เราจะได้เห็นคุณแจ๊สชวนชื่นกับคุณหม่ำจกมกในแบบที่คุณไม่เคยเห็นใน YouTube เพราะถ้าเราจะเอาเงินคนดูอะครับ
เอ้ยมึงพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่เพราะว่าหนึ่งคือเราต้องไม่โกหกคนดูก่อน
ไอ้สัตว์ ใช่วะ
คือถ้าเราโกหกคนดูอ่ะเขาจะมีความคาดหวังถ้าคุณเห็นคุณหม่ำหรือคุณแจ๊สทั่วไปอ่ะเขาก็ search ได้แต่อันเนี้ยคุณต้องจ่ายตังค์เพื่อไปดูหม่ำแจ๊สและโอ้และหมูเด้งในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน มันเลยมี
พูดแล้วอยากดูเลย
ผู้กำกับผมฮะ
เนี่ยอย่างสมมติอย่างคุณเป๊กเนี่ยถ้าหนังผมดังปุ๊บเนี่ยผมปั้นคุณเป๊กได้เลย คุณก็จะไม่เคยเห็นคุณเป๊กในอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ตัวครับพี่ตัว
เออรับเพราะอะไรโอ้นั้นอ่ะ
ผมเห็นความตั้งใจเขาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีผู้ช่วยผู้กำกับเขาด้วยอย่างพี่
คุณเอ็กซ์คุณบอล
เอ็กซ์พี่แล้วก็มีพี่บอลด้วยแจ็คก็คุยมาตลอดครับเขาก็แจ้งให้โอฟังตลอดว่าเขาอยากทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
พี่บอลก็เป็นที่ปรึกษาเป็น co-produce
แจ็ค ศึกษามายังไงถึงมาเป็นผู้กำกับได้คือตั้งใจเรียนรู้มาเลยเหรอ
เกิดมาจากหนังก่อนคือแฟนฉัน แล้วก็ชอบวงการหนังบ้านเราในกรุงเทพไม่มีต้องมาอาศัยนอนกับผู้กำกับแฟนฉันเวลาเขาไปตีกะหรี่ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยคนอื่น
อ๋อ
เราก็หมายถึงไม่ได้ผู้กำกับนะหมายถึงทีมงานคน
เออ
อ๋อ
อื่นเงี้ยเราก็จะมีความแบบเอ้ยรอเขาเพราะเราเด็กไงเข้าไม่ได้พอเราเข้าไม่ได้ปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อวงการมันเป็นแบบนี้มันแบบสนุกสนานดีจังมันดีว่ะ
มึงก็เลยมาตีกะหรี่บ้าง
ตามรอยเพราะว่าเรามีเขาเป็นไอดอลก็เลย
อ๋อแจ็คไปอยู่แจ็คสมัยเด็กๆนี่
ผมขอเขานอนด้วยครับผมเป็น
แล้วเขาไปหาตัวแจ็คมาจากไหนอะ
สระบุรีครับเดินผ่านบ้านคุณบอลวิทยาทองยงบ้านคุณบอลเขาจะเปิดร้านกาแฟอยู่ตรงหินกองครับก็เดินผ่านเขาเขาก็มองหน้าผมผมก็บอกมองเหี้ยอะไรแว่น
อันนี้เรื่องจริงป่ะ
จริง เรื่องจริงพี่
ไอ้เหี้ยมันเหี้ยเลย10
มีข้อมูลจริง
ขวบแล้วเนี่ย
เหี้ยตั้งแต่10 ขวบแล้วก็
ดังเพราะคำนี้เลย
พี่บอลเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยกูมีหนังสั้นให้มึงเล่นเรื่องนึงกูให้มึง มาเล่นนะบอกเอามาก่อน5 บาทมึงเอามาให้กูก่อนอะไรเงี้ยเหมือนแบบขอตังค์เขาอะถ่ายตังค์อะเขาก็ให้ผมก็น่าจะเป็นเกมอะไรเงี้ยครับเกมที่แบบเล่นแล้วก็ผมก็เล่นหมดผมบอกพี่ขอให้10 บาทเดี๋ยวเล่นหนังให้เลย ก็ค่าตัวเรื่องแรก15 บาท
เราเห็นแจ็คมาก็นั่นแหละตั้งแต่เด็กอะถูกป่ะก็ไม่เคยเห็นในมุมที่เขาซีเรียสขนาดนี้
ครับ
พี่ครับผมจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ด้วย
คราวนี้จะปั้นพี่แหละ
<laughs> หยอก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 พี่
คราวนี้ถ้าดังอะปั้นพี่แหละ
เอาล่ะก็เนี่ย
ครับพี่เป๊กครับ
คำว่าฟู้ดทรัคมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
food truck มันเป็นรถอาหารที่แบบว่ามีตามต่างประเทศทั่วไปเป็นรถเคลื่อนที่มันดังจากแบบพวกพี่ๆที่เขาแบบดูแฟนคลับพี่ๆที่เขาชอบซีรีส์วายเขาจะมีรถ food truck มาจ้างเราก็คือตัวละครของไอ้เจ๊กเนี่ย
อ๋อ
เจ๊กเนี่ยคือผมในเรื่องทำอาชีพก็คือเป็นคนทำอาหารในรถ food truck อย่างสมมติผมจะเอาเมนูปลาเสิร์ฟอย่างเงี้ยผมก็จะแบบว่าปลาทอดร้อนๆมาแล้วครับจากสุพรรณบุรีครับอะไรเงี้ยผมก็จะเอามาเสิร์ฟแล้วก็แบบ
อ่า เอ้ยกินเลย
อ๋อปลาม้า
อันนี้คือปลาม้าอันนี้คือปลาสลิด
นี่ปลาสลิดนะครับ
นะปลาสลิดเป็นน้ำพริกครับลูกพี่
อ๋อนี่พี่ปลาสลิด
เพราะว่าจริงๆที่สุพรรณเนี่ยเขาดังเรื่องเกี่ยวกับปลาก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้มาคุยแบบการกินปลามันก็ช่วยเรื่องความฉลาดเฉลียวฉลาดอะไรเงี้ยครับ
มึงกินเยอะๆกินเยอะ
<laughs> รอส่งให้รอส่งให้
ๆกินเยอะๆสุพรรณบุรีนี่เป็นเมืองของปลาเหรอ
ได้ครับลูกพี่ ใช่ครับพี่
แม่น้ำเยอะ
มีปลาคังมีกุ้งมีอะไรเงี้ยเยอะมากเลยก็อย่างที่บอกก็คือคอนเซปต์ของรายการคุณเป๊กสัญชัยเนี่ยก็คือจะไปแบบ
เที่ยวเมืองไทย
แต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าอยากจะให้คนไทยเนี่ยเที่ยวไทยบางทีเราแบบว่าไปเที่ยวแต่ละจังหวัดหรืออะไรเงี้ยบางอย่างถ้าเอาแบบสะดวกสบายนะผมก็แนะนำคุณผู้ชมแล้วกันนะครับก็คือจะมีแอปนะครับแอป MyMo นะครับถอนโอนจ่ายนะครับง่ายในแอปเดียวนะครับจากธนาคารออมสินนะครับก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับก็ไปโหลดกันให้เยอะนะครับแอป MyMo ครับก็อย่างที่บอกพี่สุขทันทีที่เที่ยวไทยเนาะบางทีเราทำหนังเรื่องราวเกี่ยวกับในประเทศไทยแล้วก็มีหมูเด้งด้วยอะไรเงี้ยส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า มันตอบโจทย์ที่แบบมาในวันนี้ครับก็ขอบคุณพี่เป๊กมากๆแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือหนังเราก็จะเข้า 28 สิงหาคมนะครับแล้วก็อยากจะให้พี่โอช่วยฝากแฟนๆหน่อยครับพี่
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับฟู้ดทักรักหมูเด้งครับก็เป็นหนังที่เพื่อนผมเป็นผู้กำกับนะครับเต็ม เรื่องแรกเลยแล้วก็เป็นหนังที่ว่าน่าจะดูได้ทุกเพศทุกวัยครับฝากไว้ด้วยครับ
ดูสิว่าแจ็คไปกราบตีนมาริโอแล้วเนี่ยโอ้มันจะเล่นยังไงในเรื่องนี้
<laughs> ใส่เต็มครับมาริโอเต็มที่ครับ
เดี๋ยวเราไป ใส่รายละเอียดฟู้ดทรัครักหมูเด้งใน EP หน้า
มัมเนี่ยไม่กล้ากับผมนะ จริงๆแค่ผมเป็นผู้กำกับออนไลน์ยังได้80 ล้านนะแดงพระโขนงนะ
โอ้โห
โอ้โหจ่ายค่าตัวพี่หม่ำเขาปะเนี่ย
จ่ายครับเป็นทุเรียนครับ
ฮะนี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ปกติเขาจะเฮฮาเล่นกับเพื่อนพี่แจ๊ดอยู่อะไรอย่างงี้โอ้โหพี่เป๊กมานิ่ง
เครียด เครียดไหม อย่างนั้นเลยเหรอ
พี่เป๊ก
เมื่อไหร่จะหยุดตกวะไอ้สัส แม่งเอ้ยแม่ง
กำลังจะถ่ายตั้งกล้องพายุสาดฝนในกล้องน้ำท่วมที่มันทุ่มอะ ปากปุ๊บกินมังเลยกินเสร็จ แจ๊ดบอกโอ้โหไอสัตว์มังยังเอาไม่อยู่เลย
แล้วพ่อแม่หมูเด้งเขาคือใคร
พ่อแม่หมูเด้งน่าจะเป็นไอ
แล้วเขามีเขี้ยวไหม
ผมว่าเราไปเขาเขียวกันเลยไหมพี่หมายถึงว่า <laughs> พี่เป๊กอะดูหนังเรื่องนี้แล้วอะจะต้องนัดเจอผมอีกที เรียกว่าตบ <laughs> ไอสัตว์เสียเวลามากกูอยากรู้หมูเด้งมีฟันหรือไม่มีฟัน <laughs>